เป็นต้องพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจมากขึ้นเราก็มีเศรษฐศาสตร์และการธนาคารขึ้นมาที่นี่เราจะเป็นต้องอาศัยหลักการบริหารการจัดการชุมชนเราก็จำเป็นต้องมีรัฐประศาสนศาสตร์เกิดขึ้น เราจะเป็นต้องมีเทคโนโลยีในการสื่อสารกับทั้งบรรดามุสลิมและบรรดาคนที่ไม่ใช่มุสลิมจึงมีคณะของอาจารย์ซอแลเป็นคณะวิทยาศาสตร์เปิดไอทีขึ้นมา ผมอยากจะบอกสั้นๆตอนนี้ว่าทุกสาขาวิชาที่เกิดขึ้นที่นี่มันไม่ใช่เป็นนับซูเป็นชะฮวัตของมนุษย์ที่เราอยากจะเปิดเท่านั้นแต่เราได้รับแนวทางจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ามันถึงเวลาต้องขยับขยายแต่ละก้าวแต่ละขั้นแต่ละก้าวแต่ละขั้นไปเพราะนั้นวันหนึ่งข้างหน้าถ้าเกิดว่ามีคณะแพทย์หรือมีโรงพยาบาลหรือมีคณะพยาบาลขึ้นมาเหล่านั้นทั้งหมดนั้นคือกิจกรรมของการสร้างภาวะของการตื่นจากการหลับไหลของประชาชาติครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
<coughs> ผมไม่รู้จะสรุปยังไงนะครับมันรูปเยอะเหลือเกินนะฮะที่เห็นก็คือว่าเป็นรูปที่ทำให้ปลุกให้เราตื่นนะครับ นะฉะนั้นก็ นะ พวกเราที่มาร่วมกันฟังวันนี้นะครับก็คาดว่าจะประมาณสัก 1,000 คนนะที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้นะครับประมาณการนะครับ นะ 1,000 คน ถ้าเราไปเทียบเป็น 1,000 ชุมชน1คนต่อ1ชุมชนก็จะมี 1,000 ชุมชนที่ตื่น นะครับถ้าเกิดว่า 1,000 คนที่มาวันนี้นะไม่ต้องมากแล้วครับเอาสักครึ่งหนึ่งนะฮะ มากไปฮะครึ่งหนึ่งเอาสัก20คนพอนะไม่หวังมาก นะครับนะเป็นผู้ปลุกให้สังคมได้ตื่นนะผมว่ามันก็เป็นการ สร้างความ อะไรนะสร้างความสร้างกระแสหรือสร้างความน่ากลัวได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นนะครับนะอย่างท่านเชคได้นำเสนอเมื่อสักครู่ว่านะท่านนบีอิบราฮิมเนี่ย นะคนเดียวเท่านั้นเองเริ่มต้นด้วยคนเดียวก็ยังทำให้นะสามารถที่จะยืนหยัดได้เหมือนกันนะฉะนั้นเราเองนะจะมีเป็นพันล้านคนนะเราอย่าไปหวังว่าพันล้านคนนั้นจะ มีส่วนร่วมกับเรานะครับขอให้เราเริ่มต้นด้วยที่เราแล้วก็เราปลุกนะแล้วก็ 1,000 ล้านคนก็จะเดินตามเราอินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับนะในลำดับต่อไปจะให้ทาง ท่านเชคริดอนะครับได้ สรุปนะครับในส่วนของท่านได้นำเสนอเมื่อสักครู่นี้นะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ท่านดร.สุกรีก็จะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีคำถามที่เราอยากต้องการทราบอะไรกับสิ่งที่ได้นำเสนอไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ท่านนบี ได้ นำสัจธรรม มาจากพระผู้เป็นเจ้านี่นะครับ ไม่ได้ใช้การอธิบายมาก เหมือนตัวผมหรืออาจารย์สุกรีนะ มันก็ไม่แปลกถ้าเราได้ สำรวจ สภาพของซอฮาบะห์ ก็คงไม่เหมือนสภาพของพี่น้องที่นั่งอยู่ขณะนี้ เขาบอกว่าซอฮาบะห์ท่านหนึ่งได้รับอิสลามเพราะท่านนบีได้กล่าวคุตบะตุลฮาญะนี่อินนัลฮัมดุลิลลาฮินะฮ์มะดูเนี่ย ได้ยินคุตบะตุลฮาญะนี่รับอิสลามเลย ซอฮาบะห์บางท่านได้ฟังซูเราะห์ต้นเดียวนี่รับอิสลามเลย ซอฮาบะห์บางท่านนี่ได้ยินคำสั่งสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับหลักการอิสลามคร่าวๆเนี่ยกลับเป็นดาอีเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงสังคม ในยะนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าส่วน ตัวเราทุกคนเนี่ย อะไรที่จะทำให้ทุกคนที่นั่งอยู่ขณะนี้สามารถ เป็นบุคลากรที่มีศักยภาพเปลี่ยนแปลงสังคมได้ ผมอยากจะสรุปสองเรื่องสำคัญนะครับที่จะทำให้มุสลิมไม่หลับไหล และมีศักยภาพมีความสามารถในการที่จะฟื้นฟูประชาชาติอิสลามประการแรก คือไม่ควรสำหรับมุสลิมทุกๆคนนะครับจะเป็นมุสลิมีหรือมุสลิมาตชายหรือหญิงเนี่ย ไม่ควรที่จะดูถูกตนเอง ประมาท หรือมองว่าตนเองเนี่ย ทำอะไรไม่ได้อุปสรรคมันเยอะ ถ้าท่านนบีและซอฮาบะห์ได้ มองถึงสิ่งแวดล้อมเนี่ยเห็นแต่ภูเขา หรือมองถึงสิ่งแวดล้อมนี่เห็นแต่ฟากฟ้า เมฆ คงจะไม่มีโอกาสนะครับขยายออกจากเมืองมักกะ แต่นบีขณะที่ เริ่มดาวะที่มักกะ กำลังเห็นนะครับการพิชิตของอิสลามเนี่ย ได้พิชิตแล้วทำเนียบของเปอร์เซียทำเนียบของโรมัน ขณะที่ซอฮาบะห์ถูกล้อมที่เมืองมะดีนะห์เนี่ยในสงครามอัลคันดักนบีกำลังขุดสนามเพาะ ขณะขุดเนี่ยนบีกล่าวอัลลอฮุอักบัร อินนีละอารากุนูซกิสรา กำลังเห็นทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของกิสรากษัตริย์ของเปอร์เซีย และในขณะนั้นนะซอฮาบะห์จะขออนุญาตไปห้องน้ำนี่ยังไม่กล้าเลยเนื่องด้วยสถานการณ์ของสงครามที่สร้างความหวาดกลัว มุมมองและมิติของคนที่ทำงานศาสนาเนี่ยต้องไกล ต้องสากล เราได้กล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนซึ่งเป็นอายะที่เรา ต้องเริ่มต้น ละหมาดของเราด้วยคำนี้อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าของเราร็อบพระผู้อภิบาล แห่งสากลโลก เรามีพระเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของฟ้าและแผ่นดิน และมอบหมายให้มุสลิมเนี่ยได้เป็นคอลีฟะห์แห่งฟ้าและแผ่นดิน เราไม่ได้เป็นตัวแทนเป็นผู้ว่าเพียงจังหวัดเดียวหรือเป็น หัวหน้า ประธานาธิบดีประเทศเดียวไม่ใช่มุสลิมเป็นคอลีฟะห์ คอลีฟะตุลลอฮิฟิลอัรฎอินนีจาอิลุนฟิลอัรฎิคอลีฟะห์ เราเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์บนแผ่นดินนี้ การที่จะรับอนุญาตทำงานเพื่อศาสนาไม่ต้องไปปรึกษากระทรวงวัฒนธรรม ไม่ต้องไปปรึกษากรมศาสนา การที่รับอนุญาตทำงานเพื่ออิสลามรับใช้อิสลามเรามีอนุญาตจากเจ้าของฟ้าและแผ่นดินแล้วคือพระผู้เป็นเจ้าของเราวัลตะกุมมินกุมอุมมะตุยดอูนะอิลัลค็อยร ใบอนุญาตนี้ทุกคนเมื่อสมัครเป็นมุสลิมแล้วก็จะต้องดำเนินการทำงานต่อไป อาการทำงานนี้ ก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับไม่ต้องมีแผนไม่ต้องมีงบประมาณ เพราะแต่เรากลับไปศึกษาว่าท่านนบีใช้งบประมาณเท่าไหร่จะได้ตั้งรัฐอิสลามที่เมืองมะดีนะห์ เท่าไหร่อาจารย์สุกรีไม่มีระบุ แต่เราสามารถบอกได้ว่าการพิชิตเมืองบางเมืองนะครับใช้งบประมาณอิมพลัมไม่เกิน200 เมตร แจกซอฮาบะห์กองทัพคนละ 2-3 เม็ด ซอฮาบะห์ก็ต้องบริหารนะครับกินวันละ3 เม็ด เคยไหม เคยไม่ใช้ชีวิตเนี่ย ไม่ใช่สภาวะปกตินะครับสงครามนะต้องบริหารเสบียงวันละ3 เม็ด ซอฮาบะห์เขาฉลาด กินอิมพลัมเนี่ยกินเลยเนี่ยหมดเกลี้ยงไม่ต้องบริหารพระลำเนี่ยมาดูดน้ำก่อน ดูดน้ำมาจะได้บริหารไงพอมีเหลือก็จะกินทีละนิดทีละหน่อย นี่คือรูปแบบของคนที่เปลี่ยนแปลงโลก ระหว่างเรากับซอฮาบะห์นะครับ ไม่ต่างกันอีมานเขาก็มีเราก็มีอิสลามเขาก็มีเราก็มีแต่มันต่างเรื่องเดียวนะกับเรื่องอาซีมะห์ความตั้งใจ อาซีมะห์ความตั้งใจของซอฮาบะห์ที่รู้สึกว่าอิสลามเนี่ยถ้าเขาไม่ทำนะอิสลามจะไม่กระจาย ถ้าซอฮาบะห์ป่านนู้นนะครับเหมือนพวกเราเนี่ยอิสลามคงไม่ถึงที่นี่ บาดนี้นะครับที่นี่ก็คงมีหลวงพ่อกำลังบรรยายอยู่ ถ้าอิสลามไม่ขยายออกมาจากมักกะมาถึงที่นี่นะครับป่านนี้ผมก็อาจจะเป็นบาทหลวงที่กำลังปราศัยเรื่องศาสนาคริสต์ก็ได้ แต่เนื่องจากว่ามีซอฮาบะห์พร้อมที่จะทุ่มเท บิลาลอิบนุอบีรอบาห์ คับบาบอิบนุลอารัต ถูกข่มเหงถูกบังคับจะได้ออกจากศาสนาอิสลามด้วยการเอาตัวเขาเนี่ยร่างกายเขาเนี่ยมาวางบนหินไฟ หินไฟเนี่ยมันจะถูกดับด้วยอะไรครับด้วยไขมันที่มันละลายออกจากร่างกายของท่าน เขาเสียสละชีวิตเลือดไขมันด้วยนะ แต่เราจะมาขอพี่น้องมาเหนื่อยกันหน่อยขอเสียสละเหงื่อหน่อยเหงื่อแค่เหงื่อนะอย่าว่าเลือดนะอย่าว่าไขมันอย่าว่าทรัพย์สินมหาศาลอย่างอบูบักรนบีบอกว่าตะซัดดะกูเอาทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยมาถวายให้ท่านนบีไม่ขนาดนั้นนะ แต่เราบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยมี14ชั่วโมง8ชั่วโมงนอน8ชั่วโมงดูทีวี8ชั่วโมงเล่นอะไรเหลือแล้วเนี่ย เราบอกว่าขอให้ศาสนานี่วะกัฟให้อัลลอฮ์วะกัฟให้ศาสนาวันละ1ชั่วโมงได้ไหม1ชั่วโมงอย่าให้ใครมายุ่งนะ อย่าให้ใครมายุ่งกับ1ชั่วโมงของอัลลอฮ์ของศาสนานี่อันนี้เราถวายวะกัฟแล้วเพื่ออัลลอฮ์บางคนไม่มีที่วะกัฟนะอาจารย์ ไม่มีทรัพย์สินจะวะกัฟแต่มีเวลา เวลานี่ถวายแด่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จุดเริ่มของเรานี่นะครับกลับบ้านแล้ววันนี้กลับบ้านแล้วเราต้องสร้างตารางใหม่ ต่อชีวิต ตารางที่จะมีส่วนหนึ่งของศาสนาส่วนหนึ่งของอัลลอฮ์ส่วนหนึ่งของประชาชาติอิสลามเราไม่อยากเห็นประชาชาติอิสลามเนี่ยหลับไหลอีกแล้ว เราไม่อยากได้ยินเสียงกรน ของประชาชาติอิสลาม เราอยากได้ยินเสียงตักบีรของประชาอิสลามที่จะทำให้โลกทั้งหมดเนี่ยหวั่นไหวฟื้นฟูอดีตรำลึกถึงอดีตของอิสลาม เมื่อคอลีฟะห์ได้กล่าวฮัยยะอะลัลจิฮาดเมื่อผู้นำมุสลิมได้กล่าวเรียกร้องประชาอิสลามสู่การทำงานโลกมุสลิมเนี่ยทั้งหมด ประเทศมหาอำนาจอังกฤษฝรั่งเศสไปหาสุลต่านอับดุลฮามิดอัสซานีบอกว่าถ้าเยรูซาเล็มอัลกุสเนี่ยไม่ให้ยิวเนี่ยเราจะถล่ม ตุรกีนะ เขาบอกว่าพวกคุณไม่กล้าหรอก พอแต่ผมประกาศฮัยยะอะลัลจิฮาดมุสลิมจากประเทศอินเดียอย่างเดียวเนี่ยมาละ1 ล้านคนนะพวกคุณไม่กล้าหรอกก็จริงนะครับในยุคสุลต่านอับดุลฮามิดอัสซานีเขาไม่สามารถเอาเงินสินบน 50,000 ล้าน ปอนด์แต่ก่อนนั้นเป็นทองนะ 50,000 ล้านปอนด์นี่ไปให้บอกว่าอันนี้ของ รัฐบาลตุรกีและอีก5 ล้านปอนด์นี่อันนี้ในกระเป๋าสุลต่านเนี่ยเพื่อจะได้เซ็นให้มอบฟิลิสตีนแก่ชาวยิว เขาบอกว่าตราบใดยังมีชีวิตเนี่ยยังหายใจนี่นะยิวเนี่ยไม่มีทางที่จะเห็นเยรูซาเล็มไม่มีทางที่จะครองฟิลิสตินไม่มีทางก็เกิดจริง เนี่ยอาซีมะอันหนึ่งนะครับ ของผู้นำคนหนึ่งที่ได้สร้างประวัติของโลกมุสลิมว่าในยุคหนึ่งยุคใดเนี่ยมุสลิมทุกคนสามารถทำอะไรได้เพื่ออิสลาม แต่รอคำตอบว่าเราจะตื่นเมื่อไหร่ ครับผม
ก่อนที่ท่านรอซูลจะทำงานนะฮะ หรือจะทำสงครามนะท่านเชคได้กล่าวมาสักครู่นะครับว่าเห็นชัยชนะไปแล้ว นะแต่ที่เห็นชัยชนะนั้นไม่ได้มาจากการคาดเดานะครับแต่มันเป็นการเห็นชัยชนะอยู่บนพื้นฐานของความศรัทธาที่อัลเลาะห์สัญญาให้ นะครับฉะนั้นไม่แปลกนะครับฉะนั้น เราเองก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะตอนนี้ก็เห็นชัยชนะแล้วเพราะอัลเลาะห์สัญญาว่าเราจะชนะแต่จะไปอย่างไรนั้นมันอยู่ที่เราต้องทำ นะครับเอาละครับก็ลำดับต่อไปนะเชิญท่านอาจารย์สุกรีนะครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ถ้าหากว่าท่านมีโอกาสได้อ่านหนังสือ อัลมุกอดิมะห์นะครับ ของอิบนุคัลดูน ซึ่งเป็นหนังสือที่วงการวิชาการทางสังคมวิทยามนุษยวิทยาหรือรัฐศาสตร์ แมเนจเมนต์ก็แล้วแต่ทางยุโรปเนี่ยเขายอมรับว่าเป็นหนังสือที่ เขียนมา อธิบายสภาพสังคมของโลกมุสลิมและก็โลกที่ไม่ใช่มุสลิมในช่วงเวลาในอดีต ค่อนข้างจะ ครอบคลุมในทุกมิติ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ภายในสิ้นปีนี้อินชาอัลลอฮ์หนังสือเล่มนี้จะแปลเสร็จ ถ้าหากว่าท่านช่วยขอดุอาผมกำลังแปลอยู่นะครับ เพราะคิดว่า ถ้าเราจะต้องการพูดถึง หลักวิชาการแล้วก็บรรดากุฟาร์ทั้งหลายยอมรับเนี่ย ในวันนี้ ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมหนังสือที่ถึงแม้มันหนาแต่ก็ไม่หนามากมายเนี่ยยังไม่ได้การแปลในวงวิชาการน่าจะมี ก็เลยกำลังทำอยู่แล้วคิดว่าไม่น่าจะเกินปลายปีนี้นะครับคิดว่าเสร็จ ประเด็นที่สำคัญที่อยากจะพูดคุยตรงนี้ก็คือว่ามีหลักคิดของอิบนุคัลดูนที่พูดถึงอัลซอบียะที่หลายคนพยายามที่เข้าใจว่าเป็นเรื่องของชาตินิยมซึ่งมันไม่ใช่ ทฤษฎีอัลซอบียะของอิบนุคัลดูนที่พูดถึงวงกลมวงหนึ่งที่มีจุด4จุดบนล่างแล้วก็ซ้ายขวา และจุดตรงนี้แหละจุดข้างบนสุดคือจุดที่มัน ขึ้นมา ในมิติที่สูงสุดแล้วซึ่งพร้อมที่กำลังจะเคลื่อนไหลลงไป อารยธรรมต่างๆที่ถึงจุดสุดยอดของมัน มันก็พร้อมที่จะไหลหลั่งลงไปแล้วหลายคนก็บอกว่าอเมริกาเนื่องจากว่าถึงสุดจุดยอดของมันแล้วมันก็จะไหลหลั่งลงมา แต่ในขณะเดียวกันผมก็พยายามแย้งขึ้นมา ในความรู้สึกลึกๆว่าจริงๆแล้วอเมริกายังไม่ได้ถึงจุดสุดยอดนะครับ แต่เกิดความผิดพลาด ในหลายๆครั้งและหลายวิธีคิดเนี่ยยังไม่ถึงจุดกลางของอารยธรรมด้วยซ้ำไปเพราะอเมริกันนั้นมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศเพียงแค่ไม่เกิน200 ปี เมื่อเทียบกับอารยธรรมอื่นๆนะครับ จีน2 3 4 5 พันปีอินเดีย4 5 6 พันปีเหล่านี้เป็นต้นอเมริกาแค่200 ปีแค่โดนพายุเบาๆทางเศรษฐกิจเนี่ยก็พาตัวไม่ค่อยจะรอดอยู่แล้ว เพราะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อเมริกาซึ่งอยู่ในการดูแล การออกแบบการวางแผน ของชาวยิว ไม่กี่คนเท่านั้นเนี่ยนะครับในทุกแขนงทุกสาขาวิชาที่เขามีคนของเขาอยู่เนี่ย ถ้าว่าเราไปเช็คดูไม่ต้องไกลอะครับไปที่วิกิพีเดียอะไรก็แล้วแต่เราก็จะเห็นว่านักวิชาการส่วนใหญ่ทุกประเภทเลยทีเดียวที่อยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆที่เป็นนักวิจัยอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เป็นชาวยิว ก็นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาออกแบบเพื่อความเป็นอเมริกันที่จะกลายเป็น controller ไอตัวจอยสติ๊กที่ control คอมพิวเตอร์ทั้งหมดเนี่ย ก็กำลังถึงจุดที่จะเดินดิ่งลงมาในขณะเดียวกันสังคมมุสลิมที่เรามองว่าในวันนี้เนี่ยหลับไหลจนกระทั่งถึงก้นบึ้งของอารยธรรมหรือก้นบึ้งของความไม่เจริญเลยเนี่ย ในทฤษฎีของอิบนุคอลดูนของละอัศบียะห์บอกว่ามันก็จะตื่นขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติของมันแต่ผมคิดว่าเราอย่าปล่อยให้เราตื่นขึ้นมาเองเลยครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยขอให้เราได้บุญบ้างที่เราตื่นขึ้นมาโดยความตั้งใจของเราด้วยเนียตของเรา เชคได้พูดถึงประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับถ้าหากว่าวันนี้อิสลามเดินทางมาไม่ถึงที่นี่เราวันนี้จะเป็นใครเนี่ย ผมได้มีโอกาสไปบาหลีมาสัก2 สัปดาห์ที่แล้วไปประชุม เครือข่ายมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเครือข่ายของสันติศึกษาเนี่ย รัฐบาลอินโดนีเซียมีความตั้งใจที่จะเปิดสถาบันสันติศึกษาที่มหาวิทยาลัยอุตยนะซึ่งเป็นมหาลัยที่ทั้งอธิการรองอธิการแล้วก็คณบดีส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเป็นฮินดู เรา มีโอกาสเข้าไปดูวิถีชีวิตของชาวฮินดูที่นั่นเนี่ยซึ่งหน้าตาก็ไม่ได้ต่างจากพวกเราเลยหน้าตาไม่ได้ต่างกันเลยครับหน้าตาแบบนี้ครับคงจะไม่เหมือนกับเชคนะครับ หน้าตาแบบผมแบบอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยนะครับนักศึกษาหลายท่านเนี่ยซึ่งผมจะให้ดูจอหลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้ครับ ผมจะบอกว่าถ้าอิสลามเดินทางมาไม่ถึงที่นี่เนี่ยเราเสียค่าเครื่องบินไปดูที่บาหลีแล้วจะเห็นเลยฮะว่านั่นคือเราในอดีตเมื่อสัก4 5 6 7 800 ปีเมื่อบรรพบุรุษของเรายังเชื่อในพระเจ้าหลายองค์ ยังเชื่อใน วิถีชีวิตแบบนั้น วรรณะต่างๆยังมีความสำคัญมาก คนที่อยู่ในวรรณะกษัตริย์ไม่สามารถที่จะอนุญาตให้ลูกแต่งงานกับลูกของ คนในวรรณะธรรมดาจำเป็นต้องหนีไปเหล่านี้เป็นต้น นั่นคือความเป็นมลายูในอดีต ซึ่งวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกให้เขาไป และยกเราขึ้นมา แต่ถามว่า อิทธิพลของอิสลามที่เดินทางเข้ามามันทำให้ระบบจักรวาลวิทยาระบบคิดในเรื่องของ สุริยคติกับจันทรคติมันได้เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนจนกระทั่งวันนี้ผมมีโอกาสได้ไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสทั้งหลายว่าวันเดือนและปีที่ถูกเรียกในอดีตก่อนที่จะมีคำว่าอัลจุมายามุสุลาซายามุราบุไฮราบูไฮคอมิไฮสนาเนี่ยวันอะไรที่คุณเรียกมาก่อนหน้านี้ มันได้ถูกเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเปลี่ยนไปทุกประการ จนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าเราไม่เคยมีวันที่ถูกเรียกเป็นภาษาบาลีสันสกฤต ในสมัยฮินดูสมัยยุคฮินดูหรือพุทธ แต่ในขณะเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าเรื่องนี้ได้ถูกยกลงไปอย่างชัดเจนเนี่ยมีบางประการเช่นหลักการว่าด้วยการถือศีลอดซึ่งเป็นรุกนอิสลาม ข้อที่3ใช่ไหมฮะใช่ มันเป็นสิ่งที่ยังยกไม่ หมด มันยังถูกแบกอยู่ในสังคมมุสลิมเพราะถ้าเกิดว่า ท่านพูดคำว่าปัวซาขึ้นมาท่านมีความรู้สึกโอ้มันเป็นอิสลามิกเหลือเกินมันเป็นคำอิสลามียะห์เหลือเกินคำว่าปัวซา เรายังไม่สามารถที่จะดึงคำว่าอัลซิยามอัลซอมขึ้นมาใช้ได้ในปัจจุบันเราไปชุมชนไหนไปตำบลไหนไปเจออิหม่ามไหนไปเจอโต๊ะครูไหนไปเจออุสตาดไหนปอซอปอซอปอซอและปอซอ คำว่าปอซอนะมันไม่ได้ต่างจากคำว่าบวชเลย นั่นหมายความว่ากี่ร้อยปีกันแล้วแต่ที่เราบอกว่าอิสลามเดินทางมาถึงที่นี่เนี่ย หลักคิดว่าด้วยบวชกับหลักคิดคำว่าซิยามมันยังไม่เจาะลึกเข้าไปข้างในสังคมมุสลิมเราจึงไม่แปลกใจที่ เนี่ยอิบาดะห์อิอติกาฟเนี่ยมันจึงเพิ่งจะมาบูมไม่กี่ปีมานี้เองเพราะเรายังคิดแบบปอซอแบบปัวซาท่านลองเขียนดูสิครับปอปลาหันอากาศวอแหวนซอโซ่สระอา ปอปลากับบอใบไม้ในภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยมันมีฐานภาษาเดียวฐานตัวอักษรเดียวกันเป็นบัวซาชอช้างกับซอโซ่มันมีฐานทางภาษาเดียวกันชอช้างก็กลายจะซอโซ่เป็นชอช้างเป็นบัวชา สระอาข้างหลังตัดไปเลยครับไม่จำเป็น เมื่อมีวอแหวนหันอากาศไม่จำเป็นก็คือบวชแท้ๆนี่เองดังนั้นมุสลิมจึงมีความคุ้นเคยกับการที่ถึงเวลาอดก็อดถึงเวลากินก็กินตอนเย็น แต่กลางคืนเราไม่มีอิบาดะห์เพราะเราบวช เราไม่ได้ซิยามเราไม่ได้มีอยู่ในภาวะของอัสซอม นี่ผมจะบอกว่าระหว่างเมื่อกี้ ที่หลักจักรวาลวิทยาเนี่ยจนกระทั่งเราจะเข้าช่วงเวลาของการดูเดือนเราก็ใช้เดือนเป็นสิ่งสำคัญชื่อของวันเดือนปีแล้วก็เปลี่ยนไปหมดแต่บางประการมันยังไม่หมดผมจึงบอกว่าวันนี้เนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อย่างใหญ่ๆดังๆเลยแต่บางสิ่งบางอย่างเราต้องปลุกให้มันฟื้นขึ้นมาให้ได้ต้องให้เห็นภาพจริงๆของการเดินทางมาของอิสลามที่มันมีความเป็นชูมูลียะห์ในตัวของมันเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงนี้ขึ้นมาปั๊บสิ่งแรกต้องกระทำก็คือต้องสร้างความภูมิใจในความเป็นมุสลิมของเรา ที่ถ้าหากว่าวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รักเราเนี่ย ผมยกตัวอย่างอาจารย์ผมคนหนึ่งจนกระทั่งวันนี้ท่านสามารถอ่านกุรอานได้ชัดเจนสามารถที่จะติจะติงลูกหลานมุสลิมที่อ่านกุรอานแล้วก็ผิดบัค